นะครับ
สวัสดีครับ ผมศุกร์หน้าพยัคฆ์เมืองชลครับ
ครับ วันนี้ชั่งพิกัด
ร้อยสองครับ
ร้อยสองนะ ก็เกินไป
หนึ่งขีดครับ
จุดหนึ่งนะ ก็ผ่านเรียบร้อยคุมมากี่โลครับน้ำหนักนี้
ผ่านครับ ผมมาห้าโลครับ
ครับ เราซ้อมอยู่ที่ไหน
พยัคฆ์เมืองชลครับ
ผู้บ้างผู้ซ้อมมีใครอยู่บ้าง
มีเสาหน้าแล้วก็ศุกร์นี้ครับ
อ่า ก็ช่วยกันเนาะเก็บตัวมากี่วันรวมๆแล้ว
ครับ ก็เดือนกว่าๆครับ
นะ หลังจากที่แพ้ใครมา
แพ้เกณฑ์ดาวครับ
แพ้เกณฑ์ดาวนะ เออ แล้วพรุ่งนี้ต้องเจอใครครับ
พรุ่งนี้เจอซุปเปอร์เจ๋งครับ
เคยเจอกันไหม
ไม่เคยครับ
ได้ดูเทปดูฟอร์มมาหรือยัง
ดูแล้วครับ
วางเกมวางแผนไงดี
ก็ฝีมือครับ
อืม เขามีอะไรบ้างดูมาแล้ว
ก็มีเข่าครับ
อ่า ก็เข้าทางเราเลย
ครับ
แจ้งเกิดได้ไหม
ได้ครับ
ได้นะ อายุเท่าไหร่แล้วครับ
อายุสิบห้าแล้วครับ
คนจังหวัด
กรุงเทพครับ
ไปปล่อยกิโล
ห้าเอ็ดครับ
ครับพื้นเพเราเป็นมวยอะไร
เป็นมวยฝีมือครับ
ครับถนัดซ้ายหรือขวา
ขวาครับ
สูงร้อย
ร้อยหกสิบครับ
เราชกมวยรวมๆประมาณ
ยี่สิบกว่าๆฝากคนดูเชียร์ด้วยครับ
ฝากพี่น้องช่วยเชียร์พรุ่งนี้หน่อย อืม ครับครับ อืมน้ำตัวหน่อยครับ ชื่อ
ชื่อเด็กชายชาติชาย แซ่จะ
อ่ะ ชื่อมวยชื่อ
ชื่อซุปเปอร์เจ๋งครับ
ค่าย
โบเมืองพานครับ
ครับ วันนี้เราชั่งพิกัดเท่าไหร่ครับ
ร้อยสองปอนด์ครับ
เป็นไงเมื่อชั่งเมื่อกี้ผ่านไหม
ผ่านครับ
น้ำหนักนี้คุมมากี่กิโลอ่ะ
คุมมาสองสามกิโล
ครับ แล้วเราซ้อมอยู่ที่ไหนครับ
โบเมืองพานครับ
อยู่ที่จังหวัดอะไร
เชียงรายครับ
คู่ปล้ำคู่ซ้อมมีเยอะไหม
เยอะอยู่ครับ
เก็บตัวมากี่วันรวมๆแล้วก่อนหน้านี้
สองเดือนจะสามเดือนครับ
อ๋อ ก็คือหายไปพักหนึ่งเลยหายไปไหนมาเนี่ยสองสามเดือนนี้
ครับ รายการเลื่อนครับไม่
อ่าก็ซ้อมอย่างเดียวเลย ยังไม่ได้ชกเลย
ครับ
กลัวจะอืดไหมเนี่ย หายไปนานเนี่ย
เดี๋ยวรอดูครับ
อ่า เดี๋ยวค่อยว่ากันเนาะ
ครับ
คือสองสามเดือนนี่ก็ยังไม่ได้ชกที่ไหนเลย
ครับ
ซ้อมอย่างเดียวเลย
ครับ
แล้วพรุ่งนี้ต้องเจอใครครับ
เจอกับ
ศุกร์หน้า
ศุกร์หน้า
อ่า เคยเจอไหม
ไม่เคยครับ
ได้ดูเทปดูฟอร์มเขามายัง
ดูแล้วครับ
เออ เป็นไงเขามีอะไรบ้าง
ลูกเตะครับ
วางเกมวางแผนไงดีเจอฝีมือแบบนี้
ดักแทงครับ
อ่า ก็อาศัยเข่าเราเลย
ครับ
แล้วล่าสุดเราชกไว้ที่ไหนครับ
ชกที่นี่ครับ
เป็นไงวันนั้น
แพ้คะแนนเหล็กขึ้นลูก
เออ วันนั้นมันเกิดอะไรขึ้นนะ
แพ้กระดูกครับ
แพ้กระดูกนะ เขามาไม่หมดเลย
ครับ
แล้วเราไปทำไง เราไปยุบเอง
ครับ
เออ เอาพรุ่งนี้มาแก้ตัว
ครับ
อ่ะ อายุเท่าไหร่แล้วครับ
สิบสอง สิบสามครับ
คนจังหวัดอะไรครับ
เชียงรายครับ
ไปปล่อยกี่กิโล
ปล่อย ๆ สี่สิบเก้า ห้าสิบ ครับ
ครับ เพื่อนๆเราเป็นมวยอะไร
เป็นมวยเตะครับ
อ่า ก็นอกก็ได้ ใจได้ไหม
ได้ครับ
ได้ครบเครื่องเลย ถนัดซ้ายหรือขวาครับ
ขวาครับ
เราสูงร้อยเท่าไหร่
ร้อย ร้อยหกสิบเอ็ด หกสิบสอง
อืม อ่า ร้อยเจ็ดหกแปดนะ เราชกมวยมาทั้งหมดกี่ไฟต์แล้วประมาณ
สี่สิบกว่าไฟต์ครับ
ฝากพี่น้องช่วยเชียร์พรุ่งนี้หน่อยครับ
ฝากเป็นกำลังใจให้ผมหน่อยครับ
ครับผม ขอบคุณครับ